สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่าเอ่อน่าจับตามองมาก เป็นการเจอกันของแบรนด์ยีนส์ระดับตำนาน Levi's กับศิลปิน K-pop แถวหน้าเลยแบมแบมกันพิมุก ในแคมเปญล่าสุด It's Baggy Season ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้น่าคุยจริง ๆ ครับผม
คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะคะ ทั้งเบื้องหลังแนวคิด แล้วก็มีข้อความจากแบมแบมเองด้วย รวมถึง feedback ต่างๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาเอ่อสกัดให้เห็นชัดๆ ว่าแคมเปญนี้คืออะไรทำไมต้องเป็นแบมแบม แล้วอะไรที่ทำให้มันน่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องเทรนด์กางเกงยีนทรง baggy ที่กลับมาฮิตอีกครั้งเนี่ยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วการคุยกันเนี่ยผมว่ามันจะช่วยให้เห็นภาพเลยนะว่า แบรนด์ระดับโลกอย่าง Levi's เขาปรับตัวเข้ากับเทรนด์ยังไง แล้วก็เอ่อวิธีที่เขาใช้คนที่มีอิทธิพลอย่างแบมแบมเนี่ยในการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตลาดนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ Levi's เนี่ยเขาเปิดตัวแคมเปญ It's Baggy Season ไป แล้วก็ประกาศข่าวใหญ่พร้อมกันเลยคือ แต่งตั้งแบมแบมเป็น Levi's Southeast Asia Baggy Ambassador คนแรกเลยนะคะ เริ่ม สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ การเลือกแบมแบมนี่ต้องบอกว่าเป็น move ที่ฉลาดมากนะ ในเชิงกลยุทธ์เลย คือแบมแบมเขาไม่ใช่แค่ศิลปิน K-pop ที่ดังมาก ๆ นะครับ แต่ภาพลักษณ์เขาคือแฟชั่นไอคอนชัดเจน
อืม
การดึงแบมแบมเข้ามาเนี่ยมันเหมือน Levi's ได้ทางลัดเลย ในการเชื่อมกับกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ในภูมิภาคนี้แบบตรงๆเลยครับ
มันเหมือนการตอกย้ำภาพลักษณ์ของ Levi's ไปในตัวด้วยไหมคะว่า ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเกาะติดเทรนด์ตลอดเข้าใจคนรุ่นใหม่
ถูกต้องเลยครับ มันช่วย refresh แบรนด์ในสายตาคนรุ่นใหม่ได้ดีมากจริง ๆ แล้วการใช้คำว่า Southeast Asia Baggy Ambassador เนี่ย มันก็ชัดเจนนะว่า Levi's ให้ความสำคัญกับตลาดนี้เป็นพิเศษ แล้วก็มองว่าแบมแบมนี่แหละคือคนที่ใช่ เป็นตัวแทนสไตล์ baggy ในภูมิภาคนี้ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียว
แล้วตัวแบมแบมเองเขาก็ดูถ่ายทอดความเป็น baggy ได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ มีคำพูดของเขาที่แบบเออน่าสนใจมาก เขาบอกว่าสำหรับผมกางเกงยีนทรง baggy ไม่ใช่แค่ความสบาย แต่มันมี character ความ oversize การตัดเย็บที่โดดเด่น และอิสระที่มอบให้ มันคือพื้นที่ของผม จะอยู่ในสตูดิโอ บนเวที หรือวันสบายๆ baggy ก็ยังเท่ไม่เปลี่ยน ชอบคำว่า character กับอิสระจังเลยค่ะ มันดูมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ทรงกางเกงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคำพูดนี้มันจับแก่นของเทรนด์ baggy ยุคนี้ได้ดีเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องหลวมๆ สบายๆ แต่แบบมันคือการแสดงออกถึงตัวตน มันมีทัศนคติบางอย่างอยู่ในนั้นด้วย แล้วอีกประโยคที่เขาพูด no tight fits no tight rules this is me this is baggy อันนี้ยิ่งชัดเลยครับ ว่ามันคือการปฏิเสธกรอบเดิมๆ ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องตามกฎเกณฑ์อะไรมากมาย นี่แหละคือฉัน นี่แหละคือ baggy
ฟังดูแล้วมันเชื่อมโยงกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่จริง ๆ นะคะ ที่แบบให้ความสำคัญกับความเป็นตัวเอง ความสบายใจ ไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใคร การเลือกเสื้อผ้าก็เหมือนกัน
แน่นอนครับ มันคือการตีความความเท่ในรูปแบบใหม่เลย ที่ไม่ได้ผูกติดกับความเนี้ยบ ความเป๊ะ หรือต้องตามแฟชั่นจ๋าๆเสมอไปไง แต่มันเป็นความเท่ที่มาจากความมั่นใจในสไตล์ตัวเอง ความสบาย ความเป็นอิสระ ซึ่ง baggy มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมาก แล้วพอเป็นแบมแบมมาสื่อสารข้อความนี้ มันยิ่งส่งพลัง เพราะเขาก็เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่แบบประสบความสำเร็จในทางของตัวเอง มีความเป็นตัวเองสูงมากๆ
แล้วในแคมเปญเราก็จะเห็นแบมแบมในหลาย ๆ ลุคเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้มาแบบเดียว
ใช่ครับ อันนี้ดีเลยเขาโชว์ให้เห็นเลยว่า baggy มันใส่ได้หลายๆนะ ตั้งแต่ลุค denim on denim ที่แบบยีนชนยีนทั้งตัวเลย ดูเป็น streetwear ที่มีกลิ่นอายคลาสสิกของ Levi's อยู่ ไปจนถึงลุค off duty casual ที่ดูสบายๆ เหมือนวันพักผ่อนจริงๆอะครับ มันเหมือนบอกว่า baggy jeans เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ versatile นะ ปรับใช้ได้หลายสถานการณ์เลย
เหมือนการลบภาพจำเก่าๆ ของ baggy ไปเลยนะคะ ที่อาจจะเคยดูเซอร์ไปนิดนึง หรือดูเฉพาะทางไปหน่อย ให้มันดูเข้าถึงง่ายขึ้น ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันมากขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ คือทำให้เห็นว่า baggy ก็ดูดีได้ มีสไตล์ได้หลายแบบ แล้วแต่เราจะ mix and match เลย และ Levi's เองเขาก็มี Product ที่มารองรับสไตล์นี้โดยเฉพาะด้วยในคอลเลกชันนี้
น่าสนใจค่ะ มาดูที่ตัวกางเกงเด่นๆ กันบ้างดีกว่า สำหรับผู้ชายมีรุ่น ห้า เจ็ด แปด Baggy Jeans ตัวนี้เป็นยังไงคะ
รุ่น ห้าเจ็ดแปด Baggy นี่ขีดเป็นไฮไลท์เลยครับ มันคือการหยิบเอา silhouette ทรงหลวมๆ ที่แบบเอวต่ำนิดๆ สไตล์ยุค เก้าสิบ ที่ฮิตมากๆ กลับมาตีความใหม่ให้เข้ากับยุคนี้ คือมันได้ทั้ง feeling nostalgia ถึงยุค เก้าสิบ ที่เป็นยุคทองของ streetwear ฮิปฮอปเลยนะ ซึ่ง baggy เป็นสัญลักษณ์สำคัญยุคนั้นเลย แต่เขาก็ปรับ detail ให้ดู modern ขึ้น ไม่ได้ดูเก่าหรือเชยไปครับ
การกลับมาของ ไนน์ตี้ส์ นี่เป็นเทรนด์ใหญ่จริง ๆ นะคะ เห็นในหลายวงการเลย แล้วสำหรับผู้หญิงล่ะคะ มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง
ของผู้หญิงจะมีรุ่น Baggy Dash Barrel ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือมันเอาธง Barrel ที่เคยฮิตอยู่พักหนึ่งอะครับ ที่มันจะพองๆตรงสะโพก แล้วซอบเข้าตรงปลายขา มาดีไซน์ใหม่ให้ดูผ่อนคลายขึ้น แต่ยังคงความมี shape ที่ดูสวยงามอยู่ เป็นเอวระดับกลางด้วยทำให้ใส่ง่ายขึ้น
คำว่า barrel นี่คือมาจากรูปทรงถังเบียร์ใช่ไหมคะ ที่มันจะป่อง
ใช่ครับ แต่ในเวอร์ชัน Baggy Bad Barrel เนี่ย มันจะไม่ได้ดูพองหรือแข็งเท่าทรง Barrel เดิมๆ นะ มันจะมีความทิ้งตัวมากกว่า ดู relax สบายๆ แต่ก็ยังช่วยพรางสะโพกต้นขาได้ดีอยู่ ทำให้ได้ลุคที่ดูเก๋ๆ แต่ก็ยังมีความเป็น feminine ไม่ได้ดูโคร่งหรือแมนเกินไป ตอบโจทย์ผู้หญิงที่อยากสบาย แต่ก็ยังอยากดูมีสไตล์มีทรงที่น่าสนใจครับ
ฟังดูเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่กล้าใส่ baggy ที่หลวมมากๆ รุ่นนี้ก็ดูจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้เหมือนกัน
เป็นไปได้ครับ มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างความสบายกับสไตล์ที่ดูดี ซึ่ง Levi's เขาทำออกมาได้น่าสนใจทั้งสองรุ่นเลยนะ ทั้ง ห้า เจ็ด แปด Pixie ของผู้ชาย แล้วก็ Baggy Dad Barrel ของผู้หญิง
แล้วนอกเหนือจากตัว Product แล้วนะคะ วิธีที่เขาโปรโมทแคมเปญนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เพราะเขาใช้ช่องทางหลากหลายมาก
ใช่ครับ แคมเปญนี้เขาก็โปรโมทเต็มที่เลยตามสไตล์แบรนด์ใหญ่ เริ่มตั้งแต่ สิบสาม ตุลา หกแปด ยาวไปถึงสิ้นเดือนมกราหกเก้าโน่นเลย ช่องทางหลักๆ ก็คือดิจิตอลเน้นๆเลยครับ ทั้งโซเชียลมีเดียของ Levi's เอง มีการปล่อยคอนเทนต์เยอะมาก ทั้งวิดีโอสั้นๆ อย่าง Reels มี ไอ จี Stories อัปเดตเรื่อยๆ มีภาพแฟชั่นเซ็ตของแบมแบมในลุค baggy สไตล์ต่างๆ ที่เน้นความเป็น street เท่ๆ สบายๆ
การเน้นวิดีโอสั้นนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะในยุคนี้
สำคัญมากครับ เพราะมันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายได้เร็วที่สุดเลย พฤติกรรมการเสพคอนเทนต์มันเปลี่ยนไปแล้ว คนชอบอะไรสั้นๆ กระชับ เห็นแล้ว get เลย การใช้ Reels หรือ Story ที่มีแบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์ในลุค baggy เท่ๆ เนี่ย มันสร้าง Impact ได้ดีกว่าภาพนิ่งธรรมดาเยอะ แล้วมันแชร์ง่ายด้วยไงครับทำให้เกิดไวรัลได้ง่ายขึ้น
นอกเหนือจากโซเชียลมีเดียก็มีบนเว็บไซต์ levi dot co dot th แล้วก็ที่หน้าร้าน Levi's ทุกสาขาด้วยใช่ไหมคะ
เดินผ่านหน้าร้าน Levi's ก็จะเห็นโปสเตอร์ เห็น display สินค้า เข้าไปในร้านก็เจอคอลเลกชันนี้ มันสร้างประสบการณ์ที่ต่อเนื่องกัน ไม่ว่าจะเจอแบรนด์ผ่านช่องทางไหนก็ตาม
แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะ กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง เพราะเท่าที่เห็นคือดูเปรี้ยงปร้างมากเลยนะ
ต้องบอกว่ากระแสตอบรับนี่ดีเกินคาดมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ พลังของอากาเซ่เนี่ยคือสุดยอดจริง ๆ พอ Levi's ประกาศแต่งตั้งแบมแบมปุ๊บเนี่ย Hashtag Hashtag BamBam Levi's C A Baggy Ambassador ก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน X หรือ Twitter อย่างรวดเร็วเลย ไม่ใช่แค่ในไทยนะ แต่ในหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ
โอ้โห อันดับหนึ่งในหลายประเทศเลยเหรอคะ แสดงว่าอิทธิพลของแบมแบมในระดับภูมิภาคนี่ไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำเลยว่าทำไม Levi's ถึงใช้คำว่า Southeast Asia Ambassador เพราะแบมแบมมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ ทั่วภูมิภาคเลย ทั้งไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเล อินโด และอื่น ๆ อีก การที่แฮชแท็กมันติดเทรนด์ในหลายประเทศพร้อมกัน มันแสดงให้เห็น reach หรือการเข้าถึงที่กว้างขวางมากของแคมเปญนี้เลยครับ
ๆ มันน่าสนใจนะคะว่าพลังของแฟนดอมหรือกลุ่มแฟนคลับเนี่ย มันขับเคลื่อนแบรนด์ได้ขนาดไหนในยุคนี้
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าศึกษามากครับ ในยุคที่การตลาดแบบเดิมๆ อาจจะเข้าถึงผู้บริโภคยากขึ้นเนี่ย การร่วมมือกับศิลปินที่มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แล้วก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่แบบนี้ มันเหมือนเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จได้เลยนะ แฟนคลับเขาไม่ใช่แค่ซื้อของตามศิลปินนะ แต่เขาช่วยโปรโมท ช่วยสร้างกระแส ช่วยปั่นแฮชแท็กเหมือนเป็นกองทัพนักการตลาดให้แบรนด์ไปในตัวเลยครับ
แต่ก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะคะว่า แคมเปญที่พึ่งพาพลังแฟนคลับมาก ๆ แบบนี้ มันจะเข้าถึงคนนอกกลุ่มแฟนคลับได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจริง ๆ เป้าหมายหลักของ Levi's ก็คือการเจาะกลุ่มแฟนคลับแบมแบมเป็นหลักอยู่แล้ว
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมว่ามันเป็นทั้งสองอย่างนะ คือแน่นอนเป้าหมายแรกคือการเข้าถึงกลุ่มแฟนคลับขนาดใหญ่ของแบมแบม ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเทรนด์ baggy อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันการใช้แบมแบมซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากๆ แล้วก็การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสไตล์ baggy เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะดึงดูดคนนอกกลุ่มแฟนคลับ ที่อาจจะสนใจแฟชั่น หรือเห็นเทรนด์นี้อยู่แล้ว ให้หันมาสนใจ Levi's มากขึ้นได้เหมือนกัน อีกอย่างคือการที่แคมเปญนี้มันกระจายไปทั่วภูมิภาค เห็นป้ายโฆษณาแบมแบมตามเมืองใหญ่ ๆ หลายประเทศ มันก็ช่วยสร้างแบรนด์ awareness ในภาพรวมให้ Levi's ได้ด้วย ไม่ใช่แค่ในหมู่แฟนคลับอย่างเดียวครับ
เหมือนการสร้าง buzz หรือกระแสให้คนพูดถึงก่อน แล้วพอคนสนใจก็อาจจะไปหาข้อมูลต่อ ไปลองสินค้าเอง ถึงแม้จะไม่ได้เป็นแฟนคลับก็ตาม
ใช่ครับ มันคือการใช้พลังของอินฟลูเอนเซอร์และแฟนดอมเป็นตัวจุดกระแส แล้วต้องอาศัยคุณภาพของแบรนด์สินค้า แล้วก็ความน่าสนใจของเทรนด์เป็นตัวดึงดูดลูกค้าในวงกว้างต่อไป
ถ้าให้สรุปภาพรวมของการคุยกันในวันนี้เนี่ย การร่วมมือระหว่าง Levi's กับ BamBam ในแคมเปญ It's Baggy Season มันก็คือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ เลยนะคะ มีทั้งแบรนด์ระดับตำนานที่คนเชื่อถือ มีเทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาแรงอย่าง baggy ซึ่งพูดเรื่องความสบาย การเป็นตัวเอง แล้วก็มีแม่เหล็กอย่างแบมแบมที่เป็นศิลปินระดับโลกและแฟชั่นไอคอนมาเป็นคนนำเสนอ
ครับผม ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะ แคมเปญนี้มันไม่ใช่แค่การขายกางเกงยีนส์นะครับ แต่มันคือการสื่อสารคุณค่าบางอย่าง ที่ Levi's อยากจะเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ นั่นคือเรื่องของอิสรภาพหรือ freedom แล้วก็การแสดงออกหรือ expression ผ่านสไตล์การแต่งตัวที่ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ตายตัว ซึ่ง baggy มันเป็นตัวแทนของแนวคิดนี้ได้ดีมาก
มันเหมือน Levi's กำลังบอกว่า แบรนด์เราเข้าใจนะ ว่าคนรุ่นใหม่ต้องการอะไร ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าสวยๆ แต่ต้องการสิ่งที่สะท้อนตัวตน แล้วก็ให้ความสบายทั้งทางร่างกายและจิตใจด้วย
ถูกต้องครับ มันคือการปรับตัวของแบรนด์ให้เข้ากับ mindset ของผู้บริโภคยุคปัจจุบัน ที่มองหาความหมาย ความเชื่อมโยงกับแบรนด์ มากกว่าแค่เรื่องฟังก์ชันหรือดีไซน์ การเลือกแบมแบมมาสื่อสารเรื่องนี้ก็ถือว่าเลือกได้ตรงจุดมากๆ เพราะเขามีภาพลักษณ์ของคนที่กล้าแสดงออก เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองจริง ๆ
น่าคิดต่อนะคะ การที่เทรนด์ baggy ซึ่งมันเคยฮิตมาก ๆ ในยุค เก้าสิบ แล้วก็แผ่วไปพักหนึ่ง กลับมาบูมอีกครั้งในยุคนี้ แถมมาพร้อมกับ message เรื่องความสบาย ความอิสระ การเป็นตัวเอง ผ่านแคมเปญใหญ่ ๆ และคนดังระดับโลกแบบนี้ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพใหญ่ของแฟชั่นและวัฒนธรรมตอนนี้หรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากเลยครับ มันอาจจะสะท้อนว่าในโลกที่ทุกอย่างมันเร็ว มันวุ่นวาย มีความกดดันสูงเนี่ย คนอาจจะโหยหาความสบาย ความผ่อนคลาย แล้วก็พื้นที่ที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า แฟชั่น baggy มันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแสดงออกถึงความต้องการนี้นะครับ ที่อยากจะหลุดออกจากกรอบเดิมๆ ที่เน้นความเป๊ะ ความสมบูรณ์แบบ หรือความพยายามที่จะดูดีตลอดเวลา
หรือมันอาจจะเป็นปฏิกิริยาต่อต้านหรือ backlash กับเทรนด์ก่อนหน้านี้ที่อาจจะเน้นความรัดรูปมาก ๆ หรือความเซ็กซี่มาก ๆ พอถึงจุดหนึ่งคนก็อาจจะอยากกลับมาสู่ความสบาย ๆ ง่าย ๆ แต่ก็ยังเท่ได้อยู่
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ มันอาจจะเป็นวัฏจักรแฟชั่นที่หมุนวนกลับมา หรืออาจจะเป็นการตอบสนองต่อสภาวะสังคม วัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะทั้งสองอย่างผสมกันเลย สิ่งที่น่าติดตามต่อไปคือ ไอแนวคิดเรื่องความสบายกับความเป็นอิสระที่ถูกไฮไลท์ผ่านสไตล์ baggy ครั้งนี้เนี่ย มันจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน แล้วมันจะส่งอิทธิพลต่อเทรนด์อื่น ๆ หรือแม้แต่วิถีชีวิตในด้านอื่น ๆ ของเราต่อไปยังไงบ้าง อันนี้คือคำถามที่น่าสนใจมากครับ